สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาเก็บผักนี่ไปคั่นส้มติ โอ้ย เอาตะกร้างามๆ สีเลยตัวเนี่ย พี่น้อง ผักเขียวปลีตาก
ต้องการ
คั่นให้ฟอง
บ่ คั่น
คั่นกินเอง งามอยู่แต่ละ มันห่อหน่อยๆ เก็บ เก็บผักติ้วกันจ้า ผักติ้วบานแล้ว เห็นบ่ล่ะ พี่น้อง มาเก็บผักติ้วไปซุป ก็สิเก็บได้ <laughs> ลูดเอาเลยตัวเนี่ย โอ้ ลูดแบบนี้เลย อันใหญ่ๆ ลูดเอาเลย ตึ๊บ ลูดไปเลย เอาเลยพี่น้อง มาเก็บผักติ้วไปซุปกัน ซุปใส่ปลาแซ่บดีเนาะ บาน พี่น้อง บาน กองได้บ่ เห็นบ่เนาะ โทรศัพท์
ขอบันไดไว้แม่ยาย
ไหน โอ้ย เดี๋ยวเด้อ โอเค ได้แล้ว วิธีเก็บผักติ้วพี่น้อง ลูดเอาเลย เป็นดอกงามๆ ใบอ่อนก็ต้มใส่ปลาได้ ดอกสวยๆ เลยจ้า เก็บทุกเช้าว่าซั่นเพิ่นว่า ป้าก็นึกว่าสิบานพร้อมกันหมด เบิ่งอยู่ ช่อนี้งามๆ แม่ทอง
เก็บออก
มื้อวานก็ได้กะต่านี่ติ
บ่ ใส่ตาหน่อย
ตาหน่อย
เก็บปลูกน้อยๆ หนึ่งวะ เก็บปะต้นเนาะ ปลูกนี่ล่ะ
นี่แหละ ปลูกไว้ก็ได้ขายได้กิน ทั้งกินทั้งขายค่ะพี่น้อง ผักติ้วกำลังออกดอก หน้าเนาะ เขาหน้าปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งแม่นบ่
แม่ ซากุระอีสาน
ซากุระอีสานกินแซ่บ นี่ช่อใหญ่ ช่อใหญ่ เก็บผักติ้วไปซุปกันจ้า ซุปใส่ ส่วนใหญ่จะใส่ปลาเนาะ คันซุปเนาะ
ใส่ปู
ใส่ปูแซ่บติ ใส่ปูใส่ปลา เอาไปต้มก็ต้มส้ม
ต้มน้ำส้มออก
เออ ต้มน้ำส้มออกก่อนจ้ะ
ต้มแล้วก็มาปั้นออก
มันส้มปานนั้นติทอง
ส้ม
ดอกมันก็ส้มติ
ส้ม
อ๋อ เพราะว่าสันกินบ่ได้ <laughs> มันสิส้มเกิน
แต่ว่าผู้มักส้มก็ต้มแล้วก็ซุป ถ้าซุปเลย
อ๋อ จ้ะพี่น้อง เก็บผักติ้วกันงามๆ
ผู้มักส้มก็ต้ม
ต้มกินได้เลยว่าติ ถ้าคนบ่มักส้มต้องปั้นน้ำออกซะก่อนว่าติ บ่ได้กินโดนบ่คักเลยท้องนี่
ได้กินแล้ว ตะกี้ไปขึ้นโนนตะปูพุ้น
<laughs>
จั่งได้กิน
แต่อยู่กรุงเทพฯบ่พ้อเลยล่ะ งามเด้อจ้ะ ดอกผักติ้วบ้านพุ้น ซากุระอีสานว่าซั่นเพิ่นว่า เนี่ยดอก เก็บไปให้ลูกให้หลานนำ เก็บขายนำ เก็บกินนำจ้ะ เก็บจักหน่อย เก็บผักติ้วกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชม
แต่ดอกแคนั่นเฮากัน อยู่นำอันโรงแรม อยู่นำอันนั้นพุ้นเนาะ
ดอกแคงามๆ มันนะ
ดอกแคทุ่งอะนะ
เออ ดอกแคที่มันดอกแบบเนี้ย ดอกงามๆ
ดอกขาวๆ นั่นนะ
เออ เวลามันเป็น มันเป็นดีเลยเด้เนาะ
ดอกขาวๆ
มันกินได้แม่นบ่ท้อง
ดอก
บ่เคยกินจักเทื่อ แต่ก่อนอยู่โรงเรียนบักหลาย
ต้นทั้งนั้นนี่แม่นทั้งของนางเนี่ย
อ๋อ ดอกแคขมๆ
เออ
แคป่า แคทุ่ง
แคป่า แคทุ่ง
ขมดีเลย
มันสิบานบักหลายโลน โลน
หน้ามันเนาะ ในกรุงเทพฯก็หลายอยู่ดอก ดอกแค แต่ว่ามันหันขมคักโพด คันผู้ใดมักขมนะเนาะ กินลงไป เพิ่นเอาไปลาบ เอาไปฟาดหูดเอา <laughs> มันสิแตกขึ้นมาใหม่บ่ คันหูดนี่มันสิขึ้นอีกบ่
บัดนี้มันจะขึ้นยอดเลย
ขึ้นยอด กินยอดมันติบัดนี้
กินยอดมัน
พี่น้อง ปลูกไว้ในบ้าน สมัยก่อนบ่มี <laughs> มีแต่อยู่ทุ่ง อยู่โคก เดี๋ยวนี้อิหยังก็ขนเข้ามาปลูกไว้ในบ้านหมดจ้ะพี่น้อง อยากกินหยังก็กินง่าย หาง่าย หลุดเอา หลุดเอา เสียงผู้ใด นั่งไหลงัวออกจากคอก <laughs> ชีวิตชาวบ้านค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากะทำมาหากินตามประสา ดอกงามๆ เอาบ่ถึง ต้องลง ต้องขึ้นบ่อนใหม่ อีกงานหนึ่ง อันนี้มันดอกหน่อย มันดอกหน่อยอยู่มันบ่ ไอ้ ลางอันมันสิผุบานพร้อมกันทั้งต้น เอาหลายปานใด สิเก็บหลายปานใด เก็บหลายปานใด เก็บแต่อันมันบานติ ถ้ามันบานก็เก็บเนาะ บ่ซั่นมันหล่น จักมื้อมันหล่นนี่
เป็นยังนี่เตะขมิ้น
เอาปื๊ดนี่เขาเงาขมิ้นติ
เออ
มันตาย
ตายจังได๋ ใบมันยุบตัว
ใบมันยุบ คือบ่เอาขึ้นไว้จังใส่
มันเกิดหน่อ ฝนตกเกิดหน่อสินะ
เงาขมิ้นค่ะพี่น้อง ป้าเตมันเอาไปไว้ใส่ เพิ่นบ่ใส่ เก็บได้ แกง <laughs> เก็บไปแกงก็แซ่บ งามอยู่เด้ ปีนขึ้นไป
มาตานะ
เอา หลูดเอา หลูดเอา เก็บง่ายอยู่ดอก อันมันบานต้องเก็บออกให้หมด มันหล่นถิ่มเนาะ มันจักมื้อมันหล่นถิ่ม
โอ๊ย
บานมื้อเดียว
ก็ร่วงเนาะ
บานมื้อเช้าร่วงมื้อแลงติ พ่อเพิ่นเก็บซุมื้อล่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เก็บผักติ้วกันจ้า
ล้างข้าวปลา
บานงามอยู่เด้อนี่ ติ้วงามๆ อยู่ข้างหลังบักงาม บานอยู่ข้างหลัง ต้นของพ่อใหญ่ย่างบ่เป็นดอก ทันได้เป็นดอก ทำไมใหญ่หน่อยไม่พ่อใหญ่ย่าง
หน่อย เป็นบ่เป็น
ปีนี้บ่เห็นดอก ต้นใหญ่ ผักติ้ว บักม่วง บักชมพู่